ตอนนี้อยู่ย่านสถานีบ้านโป่งนะครับ กับงานวางรางประแจนะครับ
ขบวนรถที่จะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งต่อไปนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศที่
อีก อีก
สี่สาม
ไอ้นี่มันดึงหรือเปล่า
หยุดรับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีกรุงเทพสู่ปลายทางสถานี
ลอกมันพอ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 ย้อนหน่อยย้อนหน่อย ย้อนย้อนเส้นหนึ่งไหม
สุราษฎร์ธานีครับ ท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่านรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่หนึ่งครับ
เอา หยุดกันตรงนี้ งัดกันมัน เดี๋ยว เฮ้ยขึ้นอีกหน่อย ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
เราจะเห็นว่าช่วงที่เป็นรางประแจนะครับ ทุกจุดนะครับ ในโครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ จะต้องใช้แรงงานคนนะครับเป็นตัววัด
ขึ้นอีก เฮ้ยขึ้นอีก
เพราะว่าเครื่องจักรไม่สามารถที่จะ
อีกพอนะอีกพออีกพอ
ปรับระดับหรือว่าทำให้มันแยกกันหรือว่า ใส่ชุดประแจได้นะครับ ต้องใช้แรงงานคนนะครับ
อีกย้อนด้วยนะย้อนด้วย
แทบทั้งสิ้น
เอาอีกย้อนเลย เออย้อนดิอีตัวนี้แค่ก่อน อีตัวอีตัวนั้นก่อนนี้เออตัวนี้หัก เอาดันไว้ดันไว้นะเอาที ทีทีฟังนี่นะ เออ ถ้ามันกดลงมันจะนั่นเอง
เราจะเห็นเหล็กที่ เอ่อ เป็นเครื่องมือคล้ายๆแฉลงนะครับ สำหรับเอาไว้ใส่ ตัวยึดรางนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว ยังไม่ได้ลายมัน
เมื่อสองสามวันมานี้นะครับ ที่เอ่อ
ไปงัดไปงัดให้ตรงรู
รถไฟ
ไป ทีด้วยงัดให้ตรงรู
ลาวจีนนะครับก็เจ้าหน้าที่ก็ใช้เหล็กงัด
เออเอาล็อกเอานั่นลงก่อนเลย ไปไปไล่ ไปตรงรู
ตัวประแจแบบนี้เหมือนกันนะครับ
ไป
เดี๋ยวเรามาชม ด่วนพิเศษที่ สี่สาม กันครับ ได้ยินเสียงหวีดมาแต่ไกลแล้วครับ ตอนนี้นะครับขบวนดีเซลรางนะครับ ด่วนพิเศษ ที่ สี่สาม นะครับ ต้นทางกรุงเทพ ปลายทางสุราษฎร์ธานีนะครับ กำลังจะ เข้าโค้งบ้านโป่งมาแล้วนะครับ วันนี้มาสามคันเองนะครับ
ทีทางไหนมันถอยหลังวะ นี่นี่
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะขึ้นลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยและครบถ้วนด้วยครับ
นี่ขานี่ครับ เอาลอง ลองเยอะ
ขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งในขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศที่ สี่สาม รับส่งผู้โดยสาร จากต้นทางสถานีกรุงเทพสุดไปทางสถานีสุราษฎร์ธานีครับ
เอาลองไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ได้มันมันยังงัดกันได้ดิ มันจะเยอะ งัดอีกตัว ให้ใส่ตัวเลยแหละ เอาเอางัดตัวนอกใส่ตัวนอกมาฮะ มันเหลืองมาก
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
เอา ลอง
ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
เอา โอเค